มีเสียงฮัมเบาๆครับ คล้ายๆกับเครื่องยนต์หรือเครื่องช่วยหายใจ สลับกับเสียงนาฬิกาที่เดินช้าเกินจริง ติ๊ก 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 แสงสีขาวเย็นจัดกระพริบทีละหลอดเหมือนระบบไฟฟ้ากำลังพยายามจะกลับมาทำงาน เงาของชายคนหนึ่งในชุดสูทปรากฏในหมอก เขาพยายามหายใจแรงๆเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย อีกมุมหนึ่ง หญิงสาวในชุดนักศึกษายืนพิงผนัง กระเป๋าถือของเธอตกอยู่ข้างเท้า เธอไม่รู้ว่าหล่นมาตอนไหน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากอีกฟาก เป็นเสียงของชายอีกคนใส่กางเกงขาสั้นและเสื้อฮาวาย เดินงงมองไปรอบๆตัวและหันไปพบกับชายอีกคนที่นั่งมองมอเตอร์ไซค์ควันโขมงในชุด Delivery และสุดท้ายชายวัยกลางคนในชุดหมอ นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีเทา พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังอยู่ตรงไหน ในมือของเขามีโทรศัพท์ ที่เปิดหน้าจอเขียนว่า no signal ไฟทุกดวงดับวูบความเงียบปกคลุมค่อยๆมีเสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้น เหมือนมีเสียงคนพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์ หน้าจอมอนิเตอร์เก่ากระพริบขึ้นกลางห้องข้อความปรากฏขึ้นเป็นข้อความแรก ตัวอักษรสีเขียวเรืองแสง คุณจำได้ไหมว่ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ไม่มีใครตอบ ทุกคนค่อยๆมองหน้ากัน เหมือนคำถามนั้นไม่ได้ถามเฉยๆ แต่มันร้องเรียกบางอย่างในจิตใจของพวกเขาขึ้นมา จู่ๆก็มีเสียงติ้งเหมือนมีข้อความใหม่เข้ามา แล้วตัวหนังสือบนจอก็เปลี่ยนอีกครั้ง อย่ากลัว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และถ้าคุณอยากออกจากที่นี่ จงจำให้ได้ว่า หลังจากนั้นไฟทุกดวงก็ติดขึ้นพร้อมกัน เสียงเครื่องพิมพ์ดีดดังขึ้นมุมห้องกระดาษแผ่นหนึ่งค่อยๆเลื่อนออกมา บนกระดาษมีเพียงตัวอักษรตัวเดียว เริ่มต้น